เที่ยวสามครับลองน้ำแดง คนรุบนาลูน้ำกลางครับ เรือดีจากประเทศเกาหลีอิคิวซัง ส่วนลูนอกครับโดน้อยนาวาโอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยลูหนึ่งเนาะทรงมีปัญหาได้ล่ะจักจักฝุ่นบ่ล่ะนี่แล้วหนึ่งสองสามเอาละเว้ยสับใส่กันมาแล้วไม่บอกรุ่นมันตั้งใจที่จะเปิดไปมาแรงแสงหนีเอารุ่นมันทำอะไรวะหนีเข้าเส้นใจคนรุ่นมันตั้งใจครับ ถ้าดูในคลิปแหม่เข้าเส้นชัยแล้วเอาละครับลอยลำเข้าเทียบทุน คนรูบรรดาลูน้ำที่สามลูน้ำที่หนึ่งอีคิวซังครับลูน้ำที่สองโดน้อยนาวาลูน้ำที่สามหลิวจือติ้วหลิวติ้วหลิวนิ่งนะ <laughs> เอาละครับลงพายลงน้ำแดง ลูน้ำที่หนึ่งอีคิวซังครับลูน้ำที่สองโดน้อยลูน้ำที่สามคนรูบรรดาหนึ่งสองสามเอาละเว้ยไอ้คนรูบรรดามันหลุมหัวแล้วเว้ยมันหลุมมันหลุมหมูแล้วเว้ยเอาละเว้ยครับมันก็อยู่กันไปคนรูบรรดาคนรูบรรดาจะแซงไม่ไหวครับหนีเข้าเส้นชัยเอาละครับลอยลำเข้า เทียบทุนครับดาราเกาหลี อีคิวซัง กับโดน้อยนาวาครับแชมป์สนามบรรทาแชมป์เรือยาวไม้ดีดหนังยางไทย PBS 30 ธันวาที่ผ่านมา นี่แล้วหนึ่งสองสามเอาละเว้ยออกมาเลยตั้งคนตอนนี้ตั้งคนตอนนี้กี่บาทบอกให้อยู่ไปลงน้ำได้ลงน้ำลงมาลงน้ำลงมาหนีเข้าเส้นชัย ขอบคุณนักกีฬาทั้ง 12 ทีมครับ นี่วิธีใส่ยาง หนังยาง อืม
สอง
แจ็คสัน
สิบสิบสอง
สิบเส้นต้นน้อยนะวะอันนี้คิวสั่งพร้อมปะทะ
พร้อมครับ
ร่างกายพร้อมปะทะ โอ้ บรรยากาศไหมยังเจ๋วไว้ละอันนี้โคตรรูบันท่าโคตรบันท่า Channel อืมแจ็คเซียนสิบเซน
ใส่สิบเอ็ดใส่มาโลด ใส่เส้นก็ใส่มาโลด
อืมไม่ได้หักแล้วก็ได้เห็นไหมหัน
เฮ็ดเด้อเฮ็ดไม่เด้อคนรุด
คนรู้มันถูก
นับเส้นยางได้อะถ้าถ้าไม่ได้หักนับเส้นยางได้อะบอกเลยว่าได้เกินยี่สิบเอ็ดเซนอะผู้ใดถ้ามันเกินยี่สิบเอ็ดเซนมาตีหัวเขาเลย
เออ มาขอก่อน <laughs> ขอก่อนเธอหนึ่งวะอ๋อหมุน นี่รู้อยู่ใส่ปะเนี่ย
อยู่นอกตัว
นอกสุด คิ้วเอามาอยู่ในสุดบ่เอ้ย
ได้ครับ
บโรอยู่กลางบ่
แมน
โอเค
คิวมันอยู่ไหน
ลำนี้งามสุดแล้วลำนี้
เออ
ไปเที่ยวสามผมอยู่กลาง
เออ จัดไป
ครบทุกร่อง
โดน้อยนาวาคนรู้บรรทัด Channel กำลังหมุนไปพายอยู่
แต่เราก็ได้ได้ขี่สองลำเลยได้หรอ
อืมคนอันนี้คนรู้บรรทัด Channel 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 นะจ๊ะนะจ๊ะจะบอกให้เดี๋ยวจิ้วหรือจิ้วสีเหลียวใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันแลนอยู่แต่มันมันคนผายมันบ่ดี
เอาเอ้ยมึงพูดให้เพื่อนเขาเหรอ
ไม่ใจแช่ม
อืม
แชมป์ครับแชมป์ครับ
อู้ยโดนน้อยนาวี
แชมป์ครับ
นี่ จัดไปโดนน้อยนาวีวุดวัดกำลังหมุน สนามแล้วล่ะ โดนน้อยนาวีวุดวัด
รับรับรับ
สามลำสี่รถอยู่กลางบ่
รับนี่แพ้รับนี่ล่ะ
รถอยู่กลางบ่
บอแล้ว
นี่อยู่เอ้าไม่อยู่เส
อยู่นอก
อยู่นอกสุด
ใน
บ่ท่านสองลำนี่มันเป็นแดงลำสีแดงน้ำกันมันจะงาม แล้วลำมันอยู่กลางมันจะงามเลย
แต่มาเบียดข่อย
สับสับถามเที่ยวเลย
เออ
ถ้าข่อย ถ้าจุ๊บเจ้ามาเบียดข่อยเด้
กลับสายน้ำเลย
บ่มีเบียด
เนื้อเรียนตรงสามลำนูมีเบียดดอกนี่
แต่กูจะไปเบียดเขา
เอาโอเค ลงสู่สายน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับสามลำโอ้มันจะลำงามๆสามลำเรือครับ นี่ โดน้อยนาวาคนรุดบรรท่าอิคิวซัง ลงพายแล้ว นิ่งแล้ว หัวเรือเท่ากัน เอาละครับนิ่งแล้วหนึ่งสองสามเอาแล้วเว้ยสับกันมาแล้วไม่ใครมาใครอยู่กับไม่ต้องคนตอนนี้ต้องคนตะปีกี่มาเอาแล้วเว้ยอีคิวซังอีคิวซังหนีเข้าเส้นชัยอีคิวซังอันดับหนึ่งครับ อันดับสองเจ้าแม่บอลอยอันดับสามคนรู้บรรท่า
โครูต้องฟังดิน้ำมันโครูโอ้โหพบกันว่านี่แหม่โอ
ขอคลิปยาวๆเลย อื้ มอันนี้เข็มหัวขึ้นช่องช่องแม่บอก
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ดูน้อยนะว่าตัวนี้น้ำมันไหมคนรู้บรรทัดเป็นยังไงเมื่อกี้นี่นะฮะมันคือไปลักษณะนั้น
บ่รู้
บ่นิ่งแล้วโดนน้อยนะว่าหนึ่งสองสามบูหุ่นอ่ะอู้คมชัดลึกจุปุกจิกจะปะตึกเข้าเส้นชัย